กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปผมในช่อง MLM Learning Center อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะบอล MLM Learning หัวข้อในวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าตื่นเต้นพอทีเดียวสำหรับนักธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะครับทุกๆท่าน ผมเชื่อหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักธุรกิจเครือข่ายทุกท่านนะครับ ให้ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆ ก็กลับมาที่หัวข้อของเราอีกครั้งนะครับ หัวข้อของเราในวันนี้ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจอาหารเสริมหรือเปล่า หรืออาจจะมาในรูปแบบคำถามนักธุรกิจเครือข่ายคือคนขายอาหารเสริมหรือเปล่า ผมว่าต้องเกิน80%แหละเอาในความคิดของผมนะ ถ้าเกิดคุณมาทำธุรกิจเครือข่ายต้องมีคนถามคุณประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วคุณมีการตอบข้อโต้แย้งข้อนี้อย่างไรสำหรับในวันนี้ผมจะมาคุยในมุมมองของผมเองนะ แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกทุกท่านแบบนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเจอคำถามนี้นะ แล้วบอกตรงๆยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าผมเนี่ยตอบข้อโต้แย้งข้อนี้ไม่ได้ไม่เคลียร์ แต่คุณเชื่อไหมล่ะครับว่าด้วยความที่ผมเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไง ถ้าผมทำอะไรไม่เป็นผมจะไปศึกษาอย่างเข้มข้น ศึกษามันอย่างลึกซึ้ง แล้วผมก็กลับไปคุยกับคนเดิมเนี่ยคนนี้แหละครับอีกรอบหนึ่ง รอบหลังเนี่ย เขาก็ได้มีโอกาสได้ลองสินค้ากับทางบริษัทที่ผมทำอยู่ณตอนนั้นนะ แต่ก็ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนบริษัท เพราะในบริษัทเก่าที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตที่ผมอยากจะได้สักเท่าไหร่ ผมก็เลยเปลี่ยนบริษัทมาอยู่ในบริษัทณปัจจุบันนี้นะครับ ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมา ซึ่งบริษัทที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันนี้มันตอบโจทย์ชีวิตของผมเนี่ยมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านเงินนะครับที่ generate มาจากธุรกิจเนี่ยแหละครับ สินค้ามันตอบโจทย์ที่ผมตั้งมันช่วยเหลือคนได้ สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ผมเนี่ยมองหาในธุรกิจเครือข่ายหลายๆบริษัทมาก่อนหน้านี้ แต่บริษัทเหล่านั้นไม่สามารถให้ผมได้ มันอาจจะขาดไปแค่บางข้อ แต่บางอย่างเขาก็ดีอยู่แล้วนะ ผมก็ต้องคุยแบบตรงไปตรงมาทำให้มันเกิดประเด็นอยู่ว่าพอเรามาเริ่มบริษัทใหม่เนี่ยแล้วคนเดิมที่เขาเคยถามเราเนี่ยเขากลับถามเราอีกคำถามเดิมเช่นเดียวกัน มาทำบริษัทนี้ก็ให้ฉันลองตอนนี้พอมาบริษัทใหม่เอ๊ะมาขายอาหารเสริมอีกแล้วเหรอนี่เห็นไหมมันก็เป็นคำถามเดิมๆอีกนั่นแหละฮะทีเนี้ยกลับมาที่คำถามนะครับคำถามเนี้ยเราควรจะตอบคำถามไปในทางไหนแนวทางยังไงดี ประเด็นที่1นะครับผมอยากให้ทุกท่านฟังแล้วก็เอาไปใช้แบบนี้ดีกว่า เราก็ต้องมองนึกย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าที่เราเข้ามาในธุรกิจเนี่ยธุรกิจที่เราเข้ามามันคือธุรกิจอะไร มันคือธุรกิจเครือข่ายถูกไหมเครือข่ายมันย่อมาจาก MLM มันก็ย่อมาจาก Multi Level นะฮะเห็นไหม Multi ก็คือหลากหลาย Level ก็คือหลายๆชั้นนั่นแหละครับ Marketing ตัวสุดท้ายผมอยากจะให้เน้นตรงตัวสุดท้ายคือคำว่า Marketing Marketing คือการทำการตลาดไหมหากลูกค้าของคุณเนี่ยหรือผู้มุ่งหวังของคุณถามว่าเรามาขายอาหารเสริมหรือเปล่าเราต้องบอกว่าเราไม่ได้มาขายอาหารเสริม แต่เราจะมาทำการตลาดให้กับสินค้าที่เราเลือกจากบริษัทที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละครับ แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าบริษัทเครือข่ายโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่ดีกว่านะครับใช้คำนี้สินค้าที่เขานำมาใช้ในการทำการตลาดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในโหมดของอาหารเสริมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมทางผิวพวกสกินแคร์พวก gadget ต่างๆ หรือว่าอาหารเสริมที่เราทานเข้าไปนี่แหละมันก็จะมีบ้างแหละบริษัทที่ใช้รูปแบบของ Multi Level Marketing เนี่ยใช้ในการขายเครื่องกรองน้ำขายปุ๋ยก็มีนะครับผมก็เคยเจอนะบริษัทเครือข่ายที่ขายปุ๋ยนี่แหละครับแต่ถ้าเรานึกดีๆเนี่ยในประเทศเราเนี่ยจริงๆเราน่าจะคุ้นเคยธุรกิจเครือข่ายที่ถูกย่อส่วนมาอยู่ในรูปแบบของแฟรนไชส์ถ้าพูดไปพูดมาเนี่ยทุกท่านคงนึกออกก็คือ 7-Eleven นั่นเองอันนี้ก็คือรูปแบบเดียวกันเลยครับกับเครือข่ายนะครับก็เราสร้างสาขาหลายๆสาขาแล้วเราก็กระจายสินค้าตุ้มๆจากบริษัทลงมาสาขาเห็นไหมมันก็แตกแขนงไปเรื่อยเนี่ยฮะโมเดลเดียวกันไม่ได้แตกต่าง แต่แค่ไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็ไม่ได้ขายอาหารเสริมไงเขาเน้นอะไรก็ขายของกินขายของใช้ขายของจิปาถะทั่วไปไงฮะคนทั่วไปก็เลยไม่ได้มองเห็นในส่วนนี้ไงฮะถูกไหมแต่ทีเนี้ยการตอบข้อโต้แย้งเนี่ยเราตอบแบบนี้เราตอบบางทีเนี่ยมันอาจจะดูรุนแรงเราก็อาจจะใช้คำพูดที่ดูดีสักหน่อยเนี่ยครับผมก็แค่หยิบสินค้าที่ผมมองแล้วคุณพี่ในบริษัทผมนี่แหละมี200กว่าชนิด300กว่าชนิดก็ว่ากันไป แต่ผมเลือกตัวนี้เพราะผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยตอนที่ผมเข้ามาทำธุรกิจไอ้ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ให้กับชีวิตผมได้เช่นช่วยเหลือพ่อแม่ผมให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการทานตัวนี้เข้าไปแล้วมันเห็นผลตึ๊ดๆๆๆแบบนี้มาบางคนอาจจะเห็นผลอะไรผมไม่ทราบนะครับคือเราจะไปพูดสรรพคุณของอาหารเสริมที่เราทำอยู่ก็ไม่ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันช่วยได้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันเนาะผมพูดแบบนี้แล้วกันเป็นกลางๆนะต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะทุกวันนี้นะครับ กฎหมายมันรุนแรงนะครับกฎหมายมันรุนแรงทีเนี้ย พอเราตอบคำถามประเภทนี้ได้แล้วผมเชื่อนะครับว่าผู้มุ่งหวังหรือคู่สนทนาของเราเขาก็น่าจะตั้งใจฟังมากขึ้นกว่าเดิมสัก 10-20% ถูกไหมครับพอเขาตั้งใจฟังแล้วเนี่ยเราก็ค่อยใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้เขาได้มีเขาเรียกว่า mindset นะฮะที่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำธุรกิจ เครือข่ายนั่นเองพอเรารู้แล้วว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือเราทำการ marketing นะฮะหรือทำการตลาดเนี่ยให้กับบริษัท ซึ่งบริษัทก็อาจจะมีสินค้าเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็แค่หยิบยกมาแต่ละคนในบริษัทบางคนเนี่ยหยิบสินค้าต่างกับอีกหลายๆคนที่เขาหยิบยกมาบางคนเนี่ยชอบขายเครื่องกรองน้ำเคยเห็นไหมก็พูดแต่เครื่องกรองน้ำนั่นแหละเราถนัดเรื่องนี้ไงลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็พูดแต่เรื่องนี้ไงแล้วจะให้เราไปพูดเกี่ยวกับครีมทาผิวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมล่ะแต่ถ้าเกิดลูกค้าส่วนใหญ่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยรักในความสวยความงามเราไปพูดเรื่องเครื่องกรองน้ำเนี่ยคิดว่าจะปิดการขายได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมพอไม่ได้เสร็จปุ๊บทำไงฮะเราก็ต้องพูดในสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการในหลักการตลาดข้อหนึ่งบอกว่าเราจะขายสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ให้เราขายสิ่งที่คนนั้นต้องการในหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street นะฮะทุกท่านหลายๆท่านคงเคยได้ยินมาก่อนหนังเรื่องนี้เนาะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งนะฮะที่พระเอกเนี่ยขายปากกา แล้วก็ยื่นปากกาให้เพื่อนบอกให้เพื่อนเนี่ยขายปากกาเล่มนี้ให้ผมหน่อยเพื่อนเขาก็บอกว่าอ่ะไหนนายลงเซ็นลายเซ็นของนายให้ฉันหน่อยสิปรากฏว่าปากกาในตัวไม่มีนี่ฮะเห็นไหมเราสร้าง demand นะฮะเราสร้างความต้องการให้กับคนคนนั้นแล้วเราก็เอาสิ่งที่เรามีไปขายนี่คือหลักการทำการตลาดหนึ่งใน หลายๆ strategy นะครับหรือหลายๆกลยุทธ์นะครับที่เราหยิบมาใช้ดังนั้นพอเราใส่ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับลูกค้าเราแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะต้องถามลูกค้าเราเนี่ยนะครับอย่างตรงไปตรงมาหรือผู้มุ่งหวังของเราว่าที่คุณเนี่ยกำลังอยากจะเข้ามาทำหรือกำลังอยากจะฟังต่อจากเนี้ยคุณต้องการอะไรคุณต้องการรู้เกี่ยวกับสินค้าหรือรู้เกี่ยวกับโมเดลของธุรกิจถ้าเกิดเขาอยากรู้2อย่างร่วมกันก็คุณก็อธิบายให้ครบเลยทั้ง2อย่างเป็นนั้นว่าจบ ง่ายๆไหมครับคำถามนี้ไม่ได้ซับซ้อนแต่การอธิบายให้กับอีกคนหนึ่งเข้าใจเนี่ยอันนี้ค่อนข้างยากก็อย่างที่ผมบอกไปอีกนั่นแหละครับหลายๆคลิปนะฮะทักษะการสื่อสารเป็นทักษะสำคัญดังนั้นถ้าหากตอนนี้คุณยังไม่ถนัดเกี่ยวกับทักษะการสื่อสารคุณฝึกตั้งแต่วันนี้นะครับคลิปใน YouTube เยอะแยะตะแปะเลยอยากจะอ่านหนังสือก็มีเยอะแยะเลย ไปที่ร้านนายอินก็ได้ร้าน C1 ก็ได้นะครับ B2S ก็ได้มีขายหมดเลยหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะครับลองดูพอลูกค้าบอกเป้าหมายที่เขาต้องการให้เราได้แล้วถ้าคนคนนั้นเนี่ยเลือกอยากทำธุรกิจกับคุณเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาที่ลูปเดิมไปแหละเขาจะต้องเจอคำถามประเภทณวันหนึ่งถ้าคุณเป็น upline ของใครแล้วเนี่ยนะครับคุณจะสอนคนเหล่านี้ได้อย่างช่ำชองหรือชำนาญมากขึ้นอย่างแน่นอนพอเราสอนคนเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยจะทำให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจกับเราคนใหม่เขาจะใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้เนี่ยสั้นลงตอนแรกเราไม่มีความรู้เราศึกษาเนี่ยสมมุติเราใช้เวลากว้างขนาดนี้ไทม์ไลน์นะ พอเรามีประสบการณ์เสร็จปุ๊บเราประสบการณ์ของเราเนี่ยมาใส่ทำให้คนที่เข้ามาศึกษาใหม่ก็เหลือเวลานิดเดียวเพราะเราได้ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วโอกาสประสบความสำเร็จของทีมงานเราเนี่ยนะครับจากการฝึกฝนของเราเนี่ยจะทำให้เขาผ่านปัญหานี้หรือคำถามนี้ไปอย่างง่ายดายแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในวงจรของสินค้าที่เกี่ยวกับหมวดของอาหารเสริมแล้วสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ผมสามารถให้คำแนะนำผมสามารถให้เป็น guideline ให้กับคุณได้ถ้าเกิดว่าคุณใช้อาหารเสริมมาเป็นตัวนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจในกลุ่มของคุณแล้วหรือองค์กรของคุณแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก็คืออยู่ให้เหนือกว่าคำว่าขายอาหารเสริมคำว่าอยู่ให้เหนือเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีลองย้อนกลับไปดู 3-4 คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้เราควรจะใส่งานบริการเข้าไปสักนิดสักหน่อยจะทำให้อยู่เหนือของคำว่าอาหารเสริมสรุปนะครับในคลิปนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพูดทิ้งท้ายนะครับสำหรับนักธุรกิจเครือข่ายทุกๆท่านถ้าหากว่าท่านกำลังรับชมอยู่ณตอนนี้นะครับและยังอยู่ถึงตอนนี้นะผมจะบอกให้ฟังนะครับ การตอบข้อโต้แย้งที่ยากที่สุดมันไม่ใช่เกิดจากคำถามที่ยากแต่มันคือการอธิบายยังไงให้กับคู่สนทนาของเราหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยเข้าใจตรงประเด็นตรงกับสิ่งที่เราอยากจะอธิบายว่าสิ่งสิ่งนี้มันคืออะไรต่างหากครับหากทุกท่านได้ไปฝึกฝนได้เรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้นคลุกคลีอยู่กับมันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ผมเชื่อทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจใดๆก็แล้วแต่นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีความชำนาญและมีความมั่นใจที่จะอธิบายให้คู่สนทนาของเราเข้าใจมันอย่างง่ายๆได้อย่างสบายๆครับสิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพอยากจะเป็นมืออาชีพในธุรกิจเครือข่ายอยากจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายแอดมาหาผมก็ได้นะครับ @mlmuni แล้วทักมาหาผมบอกว่าอยากจะให้ผมช่วยเหลือเรื่องอะไรหรือตอบคำถามอะไรให้กับท่านผมยินดีที่จะช่วยท่านนะครับหรือหากว่าคุณเนี่ยไม่ทราบจริงๆเนี่ยว่าจะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคุณถามผมมาเลยครับในเม้นต์นี้ก็ได้นะฮะเม้นต์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมมาตอบด้วยตัวผมเองครับทุกคำถามผมจะเป็นคนตอบทั้งหมด ไว้เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ก็สวัสดีนะครับอับดุลลาก่อนครับสวัสดีครับ